ข้าไม่เคยนึกไม่เคยฝัน ว่าจะได้เห็นลูกชายข้า แต่งตัวแบบนี้
เจ้าอยากเห็นเขาตายเหรือ ลูกชายเจ้านะคิดจะฆ่าตัวตาย
ฮะ
ข้าต้อง ขอขอบคุณท่านมาก ที่ช่วยชีวิตลูกชายของข้าเอาไว้ ข้าเศร้าใจเหลือเกิน ข้าฝันอยากเห็นยัสสะได้เป็นหลายสิ่งหลายอย่าง
ข้าเหนื่อยที่จะวิ่งตามฝันพวกนั้นท่านพ่อ ข้าเคยอยู่อย่างไร้จุดหมายและไม่มีเหตุผล แต่วันนี้ข้ามีเป้าหมายในชีวิตแล้ว
วันนี้ เขาตัดขาดตัวเองจากความโลภและการยึดติดของชีวิต เขาได้เกิดใหม่แล้ว เขาเลือกหนทางนี้ด้วยตัวเอง เขาจะเข้าใจปริศนาแห่งชีวิต เขาจะกลายเป็นผู้รู้ เขาจะได้รับความสุข และห่างไกลจากความทุกข์และสุขทั้งมวล เจ้าคาดหวังให้ชีวิตลูกของเจ้าเป็นยังไงเล่า
ชีวิตที่เขา มีความสุขเจ้าค่ะ
อ๋อ ชีวิตที่เจริญก้าวหน้า
ท่านแม่ ท่านพ่อ ความสุขความเจริญของข้า อยู่แทบเท้าของเขาแล้ว อนุญาตข้าเถอะ
นี่อาจเป็น บาปในชาติก่อนของข้า
ทำไม ถึงได้เป็นบาปล่ะ หลายศตวรรษแล้ว ที่เราเอาแต่โทษบาปของตัวเอง คัมภีร์และกูรูบอกเราเรื่องนี้ พวกเรา บูชาพระเจ้า ถวายชีวิตสัตว์ แต่ข้าว่าหยุดเสียเถอะ เจ้าคือเหตุผลของบาปของตน และเจ้าเท่านั้นคือประตูสู่การไถ่บาปของตน
ต้องทำยังไง ข้าถึงจะเป็นศิษย์ของท่านได้
ประพฤติตนให้ดีงาม มีหลักอยู่5ประการ ข้อแรก ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้ใด เพราะมันก็กลัวความตายเหมือนกับเจ้า เมื่อหยุดพรากชีวิต เจ้าจะพบความเจริญและการยอมรับในตัวเองของเจ้าเอง ข้อ2ห้ามลักทรัพย์ผู้อื่น จงเข้มแข็งมากกว่าที่จะอ่อนแอ ข้อ3ห้ามทำผิดเรื่องชู้สาว จงซื่อสัตย์ต่อภรรยาของตนเอง ข้อ4ห้ามพูดปดมดเท็จ จงอย่าพูดอะไรที่เสนอความจริงที่ต่างออกไป ข้อ5ห้ามเสพติดของมึนเมาทั้งหลาย หนทางของข้าง่ายแค่นี้ แต่ทำได้ยากนะ
ทุกสิ่งที่ท่านพูด เข้าใจง่ายแม้แต่คนธรรมดาอย่างเรา ข้าและสามีข้า ขอบวชเป็นศิษย์ของท่านได้ไหม
ข้าไม่เคยบังคับใคร ให้ทิ้งทางโลกเพื่อเป็นศิษย์ของข้า นี่คือความต้องการของยสะเอง พวกเจ้า ถึงจะใช้ชีวิตไปตามปกติ ก็เป็นศิษย์ของข้าได้นะ